เนี่ยเอาลูกไปก่อนนั่งหลังอ่ะ ใช้เข่งอ่ะ
This is the daughter from you นะ
ของห่อไข่น้อยนี่ลบ นี่ เนื้อประมาณนี้ เนื้ออวบ
Oh, where you come from?
เอาน้ำจิ้มแยกไปต่างหากเลยก็ได้ค่ะแล้วใส่ผักไหม
Sweden. You like ผัดไทย
ใส่ผักไปในนี้แล้วแยก
อร่อยไหม
ไปข้างล่างอ่ะ
อร่อยครับ
ผักอะไร ไม่ต้องสุกเหรอ
เอ้ย
หอยสด
ชื่ออะไรครับ
เจ๊ชื่อเจ๊ม่วย
อายุเท่าไหร่ครับ
เจ๊ม่วยอายุ57 ปี
ครับ แล้วหอยทอดนางรำเนี่ยมันมีอะไรหลอนๆไหมเพราะว่านางรำนี่มันจะเป็นอะไรแบบหลอนๆมากเลยอะ ทำไมถึงชื่อหอยทอดนางรำครับ
ก็เราอะชอบรำวง
ครับ
เราชอบ ไปใน งานรำแก้บนรำบวชนาคงานแห่ ขันหมากอะไรก็เรื่อยเปื่อยพอระหว่างเราก็เลยจะมาขายหอยทอดแล้วเลยก็ตั้งชื่อหอยทอดนางรำ
แล้วหอยทอดนี่ขายมากี่ปีแล้วครับ
ขายมานานหลายปีละแล้วก็หยุดไปพักหนึ่งเพื่อไปสมัครสอบต.
แล้วก็ไม่ได้หรอกก็ยังพักรักษาใจอยู่สักพักหนึ่งเราก็เลยอยากขายอีกก็เลยมา ตั้งขายอีกเรามีที่อยู่แล้ว
ผัดไทยใส่เข่งนี้ได้ไอเดียมาจากไหนครับ
ได้ไอเดียมาจากไหนผัดไทยก็มีขายกันเยอะแยะเราก็อยากขายผัดไทยมั่งถ้าเราจะทำไงดีว่าให้คนรู้จักให้คนจำเราได้เราก็นึกถึงเข่งปลาทูผัดไทยใส่เข่งแต่เข่งมันก็หลายบาทอยู่นะแต่เราอยากให้คนรู้คนรู้จัก เห็นแปลก ก็อยากได้ในหลักชิมหน่อยดิอยากรู้ว่ามันเป็นยังไงผัดไทยเข่งอะไรเงี้ยมีน้องคนหนึ่งมาอยากได้ผัดไทยเข่งพอได้กล่องธรรมดาแล้วขายจนหมดเข่งอะน้องไม่ชอบใจเลยไม่อยากได้กล่องอยากได้เข่ง <laughs>
หอยทอดผัดไทยนี่ราคาเท่าไหร่ครับ
หอยทอด50 บาท ปกติธรรมดาก็60มี70มีว่าพิเศษหอยด้วยจะพิเศษไข่ หอยตัวใหญ่ๆแดงๆหวานๆผัดไทยก็50
แล้วผัดไทยอะครับผัดไทย
บาทเหมือนกันแล้วแต่จะพิเศษไข่พิเศษเส้น แล้วแต่ลูกค้าแล้วก็มีเหลา
ครับ
หอย เหลาหอยก็จะมีไข่กับ หอยสองอย่างก็ราคา60 บาท หอยแควนตัวใหญ่ๆโอ้นี่หอยใหญ่หอยใหญ่นู่นหอยใหญ่
เห็นได้ข่าวว่าร้านเจ๊บางวันนี่จะมีเมนูตำปลาย่างตำพื้นบ้านของ
ใช่อาหารถิ่น
อาหารถิ่นด้วยครับ
ใช่ มีปลาย่างมะขามสด ข้าวมันหมูกับกะทิอร่อย อร่อยอร่อย อีไร
ตะเกียบ ไข่